Guten Morgen สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องสะใภ้ Austria ผัวแกเมียสาวค่ะ วันนี้นะคะบีก็จะชวนเพื่อนๆเดินทางอีกแล้ว วันนี้นะบีก็จะไปทำงานนะคะ แล้วก็จะเลยเอารถพ่วงนะคะ ไปส่งเพื่อนเนาะยืมเพื่อนมานะคะ ก็เลยจะเอาไปส่ง วันนี้นะคะบีต้องเดินทางรวมแล้วก็ประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะคะ ไปกลับนะเพื่อนๆ ก่อนก่อนบีจะเอารถไปคืนเพื่อนนะบีก็จะไปทำงานก่อนนะคะ แล้วก็บ่ายๆสายๆเนาะจากทำงานเสร็จแล้วบีก็จะเอารถไปคืนเพื่อนนะ ถ้าพูดถึงเรื่องรถนะคะ ที่นี่เขาไม่นิยมใช้รถปิกอัพเนาะเพื่อนๆ น่าจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีคนเขานิยมใช้กันเนาะ แต่แต่ถ้าถามว่ามีไหม ก็มีนะคะ บี บีก็เห็นมีนะ แต่แต่ไม่เยอะนะเพื่อนๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ และเอารถไปคืนเพื่อนนะ เราก็ต้องมาแวะเติมพลังกันก่อน แมคโดนัลล์นะคะ ก็จะเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดบ้านเราเนาะ มันก็จะเร็วสะดวกนะคะ อย่างตอนเช้าๆเนาะ อย่างบีก็ต้องออกจากบ้านแต่เช้า พอประมาณสายๆหน่อยเราก็ต้องมาฝากท้องไว้กับแมคโดนัลล์นะคะ แต่ถามว่าเมนูก็เหมือนบ้านเราอะค่ะ ถ้าเป็นประจำก็ผัดกะเพรา อันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์เนาะ เขาก็จะมีแยกนะคะ อาหารเช้า จากเช้าถึงน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมง แล้วจาก สิบเอ็ดโมงไปแล้วก็จะเป็นแบบว่าเป็นเบอร์เกอร์ เป็นชิ้นใหญ่ๆ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้านะคะ ก็จะมีขนมปัง มีไข่ดาวอะไรประมาณนี้น้อยๆ เล็กๆ เล็กๆ น้อยๆ กาแฟเนาะเพื่อนๆ แต่ถ้าเลยจาก สิบเอ็ดโมงไปแล้วก็จะเป็นแบบเบอร์เกอร์นะคะ ตามที่เราอยากจะสั่งเนาะ เราก็มาพูดถึงเรื่องรถกันต่อนะคะ ส่วนใหญ่เนาะที่ยุโรปนะคะ สภาพอากาศก็จะเป็นฝนเป็นหิมะเนาะเพื่อนๆ แล้วก็อากาศมันหนาวนะคะ เขาก็เลยไม่นิยมใช้รถปิกอัพเนาะเหมือนที่บีบอก เขาก็จะเป็นแบบมีรถมีแบบรถต่างหากที่เอาไว้พ่วงนะคะ เอาไว้ใส่ของเนาะ บีกับแฟนนะคะก็คือว่าอุปกรณ์ของเรามันเยอะเนาะ แล้วเราก็ใช้รถที่ไปทำงานนะคะ น่าจะเป็นรถแวนแหละเพื่อนๆ แต่ว่าเครื่องมือของแฟนบีมันเยอะนะคะ บีก็เลยได้ไปยืมรถพ่วงจากเพื่อนมาเนาะ ก็ถ้าแบบว่าอุปกรณ์น้อยๆ บีก็ใช้รถแวนเนาะ แล้วก็ถ้าแบบมันเยอะมากก็รถพ่วงนะคะ เราก็เลยต้องพอเราใช้งานเสร็จเราก็ต้องเอาไปคืนเขาเนาะ มันเราเราเอามาดองไว้ไม่ได้เนาะ ต้องเอาไปคืนเขา แล้วก็จะมีรถตู้อีกคันหนึ่งนะคะ แต่รถตู้เป็นของบริษัทเนาะ บีก็เลยไม่ค่อยเอา ไม่ค่อยอยากเอามาใช้นะคะ แต่เขาให้แฟนเอาไว้ใช้เลย แต่ว่าเราก็รถของบริษัทเนาะ เราก็ไม่ค่อยอยากใช้ เราก็ได้ซื้อรถตู้มาอยู่นะเพื่อนๆ รถตู้นะคะ รถมือแปดนะคะ เอามาซ่อมเนาะ แต่ตอนนี้ยังซ่อมไม่เสร็จ เราก็จะเอามาใส่เครื่องมือของเราไว้ตลอด เราจะได้ไม่ต้องยกย้ายนะคะ เวลาถึงเวลาทำงานเราก็ขึ้นรถไปทำงานได้เลย รถตู้อันนี้เป็นรถตู้มือแปดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวบีจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ รถมือแปดนะคะ ขับเสียงดังออดแอดก็ไม่เป็นไรเนาะ รถเราเนาะ จะใช้พังยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนบีนะคะ บีก็ถามแฟนเนาะว่าตั้งแต่เธอ เธอใช้รถมาน่ะ รถประมาณกี่คันที่เธอใช้แบบประมาณใช้ทั้งหมดนะคะ แฟนบอกว่าเกือบสองร้อยคัน เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะ สองร้อยคันนี่คือแบบว่าซื้อรถเก่านะคะ เอามาซ่อมนะ แล้วก็ใช้ ถ้ามันเสียเราก็ทิ้ง แล้วก็อาชีพเสริมของเราช่วงฤดูหนาวนะคะ เราจะไม่ได้ทำสวนเนาะเพื่อนๆ เราก็เลยจะเป็นแบบซ่อมรถนะคะ ซ่อมรถแล้วขายเนาะ ซื้อมาแล้วก็ขายไป แต่ก่อนจะขายเราก็เอามาใช้อยู่แบบสักพักแหละเพื่อนๆ แล้วก็พอมีคนซื้อเราก็ขายอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยบอกว่าโดยรวมแล้วก็ประมาณสองร้อยกว่าคันนะเพื่อนๆ แกใช้รถเยอะแล้วเราก็ทำอาชีพเป็นแบบว่าอาชีพเสริมด้วยเนาะ เพราะว่าช่วงที่เราทำสวนนะคะ เราก็ทำสวน พอเวลาหน้าหนาวเราทำสวนไม่ได้นะคะ เราก็รับจ็อบตรงนี้เนาะ ซ่อมรถซื้อรถนะคะ บ้านเพื่อนเขานะคะที่บีมาเนาะ เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากนะคะ แล้วเขาก็จะมีโรงรถนะคะ เอาไว้สำหรับซ่อมรถเนาะ เวลาแฟนบีซื้อรถมาก็จะมาไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็ว่างจากการทำงานก็จะซ่อมนะคะ ก็จะมาซ่อมเนาะ พี่ๆเพื่อนๆคะ ภาพมันอาจจะสั่นมากๆหน่อยนะคะ เพราะว่าบีถ่ายในรถแต่ว่าวิวมันสวยมากอะค่ะ บีก็เลยอยากถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นกันเนาะ ส่วนนี่นะคะ นางก็โชว์นะ นางมีอาชีพเป็นกุ๊กนะคะ เพื่อนแฟนนะ แล้วอาชีพเสริมก็คือซ่อมรถนะคะ แต่ซ่อมรถเนี่ยนางจะไปซื้อรถแบบเก่าๆอะค่ะ รถรุ่นเก่าๆที่แพงๆนะคะ เอามาซ่อมแล้วก็ขายนะคะ นั่นแหละอาชีพเขาเนาะ ก็จะสนิทกันนะคะ แฟนก็จะซ่อมรถเป็นนะคะ เวลาแฟนมีรถก็จะเอามา มาไว้ที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีแม่แรง มีที่ยกรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามี perfect เนาะ แต่วันนี้เราก็เอารถมาคืนแล้วก็มานั่งทานกาแฟนะคะ นางก็แบบคุกกี้ฉันทำเองนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุกกี้นางอร่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้จะคริสต์มาสนะคะ นางก็เลยทำคุกกี้นะคะ ไว้ให้ครอบครัวเนาะ เพราะว่านางครอบครัวใหญ่เนาะ แต่เรานะสองคนผัวเมียนะคะ พ่อแม่แฟนก็เสียนะคะ ก็ไม่มีใครเนาะ เราก็อยู่กันสองคน สองคนนะคะ ผัวแก่เมียสาวค่ะ อยู่กันดูแลกันไปเนาะเพื่อนๆ <laughs> ที่บีบอกเหมือนเพื่อนๆนะคะ ก็คือว่าชีวิตคือการเดินทางนะคะ ขนาดบีไม่ได้ไปทำงานนะ แล้วก็หมดช่วงฤดูที่ว่าทำสวนใช่ไหมคะ เราก็เดินทางกันอยู่ตลอดนะเพื่อนๆ บีก็เลยเหมือนกับว่าบีจะโชคดีนะคะ บีจะเห็นวิวนะคะ ข้างทางบรรยากาศเยอะ ส่วนน้อยนะเพื่อนๆที่บีจะได้อยู่บ้านเนาะ หนึ่งปีเนี่ยค่ะ บีก็เดินทางซะส่วนใหญ่ จะอยู่บ้านก็น้อยมากนะเพื่อนๆ แต่ถามว่าบีชอบไหมบีชอบนะคะ เพราะว่าเราได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ เห็นวิวข้างทาง เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบีก็ชอบมาก นี่แหละค่ะที่ที่บีถึงได้บอกว่าชีวิตคือการเดินทางนะคะ ถ้าไม่เดินทางไปหาลูกค้า เกิดเดินทางไปทำธุระนี่แหละค่ะ ไปตลอดนะคะ ไม่ค่อยได้หยุดอยู่บ้านนะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะที่เป็นเหตุผลว่าบีอยากทำ YouTube เนาะ บีอยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้เห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติอาหาร การใช้ชีวิตเป็นอยู่ในเมืองหนาวเนาะ บีก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นเหมือนที่บีเห็นนะคะ แต่บีขอบอกเลยนะ ว่าดูในวิดีโอนะไม่สวยเท่าตาเราเห็นนะคะ สัมผัสเองเนาะพี่ๆเพื่อนๆ แต่บีก็สัญญาว่าบีจะพยายามนะคะนำวิดีโอสวยๆนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะ ช่วงนี้นะคะ หนาวแล้วเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บีก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงบีเนาะ ส่งกำลังใจมาให้บีนะคะ ถ้าชอบคลิปของบีก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะของบีนะ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ หลังจากที่สภากาแฟได้จบสิ้นลงนะคะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาเนาะพี่ๆเพื่อนๆ วิวข้างทางก็สวยอีกแล้วนะคะ บีก็ได้ถ่ายวิดีโอมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะคะ และนะคะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นอากาศหนาวเนาะ มันก็จะมืดเร็วนะพี่ๆเพื่อนๆ เราก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ ก่อนที่มันจะมืดเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะ เอาไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ ส่วนตัวนางบีก็ขอสัญญาว่าจะเอาภาพวิวธรรมชาติความสวยงามนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆอีก อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นางบีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ